ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพพนักงานบริษัทครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อภัทรพลครับ
ครับทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพพนักงานบริษัทครับ
ครับผมออกรถกับเต้นแนวรู้สึกไงบ้างครับพี่
ออกง่ายนะครับผม
ได้ไวด้วยเนาะ
ครับผมได้ไวครับ
ครับผมถ้ามีคนสนใจรถมือสองจะแนะนำเขาให้ดีครับ
เชิญแวะมาดูที่นี่ก่อนนะครับผมออกง่ายครับที่นี่
ครับผมถ้าไงเดี๋ยวรับโตโยต้ารีโวกลับบ้านเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ